พี่น้อง อู้ ดอกงามๆ เลย ก็มีครับ ตัวนั้นสองเป็นจูม สองจูม ปีนี้ก็บ่แน่นอนเลยครับผม น้ำอาจจะท่วมก็ได้ เห็ดไข่เลย กำลังงาม ดอกที่สองดอก โอ้ ดอกเดียว สวัสดีครับผม เจอกันยามเช้าๆ เด้อครับ อากาศดีๆ เด้อครับมื้อนี้ อากาศเย็นสบายเด้อครับ รู้สึกว่าเสียงน้ำหมอกเด้อพี่น้อง เสียงน้ำหมอกกระทบใบไม้ครับ แป๊กแป๊กแป๊ก คือเสียงฝนเลยพี่น้อง เนี่ยก็คือเป็นสัญญาณว่าสิเข้าฤดูหนาวแล้วครับ เพราะว่าน้ำหมอกยามเช้านี่เริ่มหลายแล้วเด้อครับนี่ แต่เมื่อวานนี่ก็มีฝนตกลงมาเลยครับน้อยๆ ปล่อยๆ คืนนี้ก็พื้นก็เป็นเปียกๆ นะครับ เห็ดก็สิห่างๆ จักหน่อยเด้อพี่น้อง เข้าป่าลุ้นหาเห็ดนำกันครับมื้อนี้ว่าสิหมานบ่ ไปพี่น้องไปลุ้นกันเลยครับ ละโงกพี่น้อง ละโงกบานนะครับ ดอกหนึ่ง เห็ดนี่ต้องลุ้นบักอย่างแฮงเด้อพี่น้อง ว่ากว่าสิได้แต่ละดอกครับพี่น้อง ดอกแรกแหกมานะครับ บ่ได้หาใบตองฮองก้นตะกร้าอยู่พี่น้อง เดี๋ยวไปฮองทีหลังครับผม นี่ละโงกดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกที่สองดอก โอ้ย ดอกเดียวพี่น้อง เห็ดนี่ค่อนข้างห่างเด้อครับ ดอกใหญ่เด้อครับ โอกาสที่สิเจอเป็นหมู่นี่แทบสิบ่มีเลยเด้อครับ พี่น้อง นี่เล็มของแท้เลยเด้อครับ เล็มเห็ดคือว่าเห็ดนี่เป็นท้ายๆ ฤดูแล้วเด้อครับ เห็ดไข่เด้อครับ ดอกกำลังงามๆ เลยพี่น้อง ตัวนี้เห็ดขี้เถ้าเด้อครับ แต่ตัวนี้เห็ดหยังบ่รู้ครับ บ่เคยกินเด้อครับตัวนี้ ลักษณะคล้ายๆ เห็ดขอนเด้อพี่น้อง แต่บ่เคยกินครับ ตัวนี้จูมเห็ดไข่ครับ ดอกจะบ่ค่อยงามปานใดเด้อครับ นี่น้ำชีก็ขึ้นหลายเด้อพี่น้องนี่ ตัวนี้เป็นฮ่องไหลลงชีเด้อครับ น้ำเต็มเลย น้ำชีไหลเชี่ยวเด้อครับช่วงนี้ รู้สึกว่าน้ำชีสิไหลเชี่ยวไหลแฮงครับ น้ำหลาย ช่วงนี้เขาก็หาปลากันเด้อพี่น้อง หาปลากด ใส่ตุ่มปลากดครับผม ตุ่มปลากด ตุ่มปลาขาว นี่ตัวนี้น้ำชีเด้อครับ ไข่พี่น้อง รุ่นนี้ครับ ย่างแล้วตำแจ่วเด้อ เกือบสิแก่เด้อครับ แต่ก็ยังได้อยู่ เห็ดไข่เนาะ ป๊าด ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง เกือบสิโรยนะครับ เกือบสิเอาบ่ได้ แต่ก็เอาได้อยู่ครับนี่ มีน้ำขังอยู่นี่พร้อม ดอกใหญ่เลยครับ ว่าเขาโดนแมงแทะด้วยครับ ขอบๆ เขาโดนแมงแทะ จุ่มเห็ดไข่ครับ จุ่มบ่ใหญ่ปานใดเด้อพี่น้อง มันก็เห็ดนี่ก็แบบหลงๆ เหลือๆ เด้อพี่น้อง ก็สิบ่หลายปานใดเด้อครับ ถ้าสิหาให้ได้เต็มตะกร้านี่ ผมว่าคือสิยากอยู่ดอกพี่น้อง ดอก อู้ ดอกงามๆ เลยครับ งาม มันก็มีครับ ตัวนั้นสองเป็นจูมครับ สองจูม ครับ ไปหามากครับ อู้ ดอกนี้ดอกงามแฮงพี่น้อง ดอกใหญ่ครับ ครับ ไปหามาก็สิได้พอป่นพอแกงอยู่เด้อครับนี่ พี่น้อง จูมน้อยๆ เขาก็มี เห็ดปวกนะครับ เห็ดปวก เพราะว่าช่วงนี้ครับพี่น้อง เขาสิเคยออกนะครับ เห็ดปวก ช่วงโดนตาพี่น้อง ช่วงโดนตา โดนตาเขมรนะครับ เป็นประเพณีทางเขมรด้วยครับ ก็บ่กี่ดอกเด้อพี่น้อง แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีบ่อนอื่นนำเด้อครับ เดี๋ยวเก็บบ่อนนี้ก่อนพี่น้อง นี่ก็มีอยู่ห้าหกเจ็ดดอกเด้อครับผม ก็บ่หลายปานใดเด้อครับ เป็นเห็ดปวก เห็ดปวกจิกเด้อพี่น้อง กำลังสิบาน กิ่งไม้ก็ได้ เห็ดก็เริ่มสิเบาบางลงไปเรื่อยๆ เด้อครับ เพราะว่ามันก็ถึงเวลาของเขาแล้วล่ะพี่น้อง เห็ดนี่เก็บมาตั้งแต่เดือนเมษาเด้อครับ เห็ดนี่ ตั้งแต่ปลายๆ เมษาเด้อพี่น้อง เก็บมาตั้งแต่ปลายๆ เมษาจนตอนนี้ก็ต้นๆ ตุลาเด้อครับผม ก็หลายเดือนเติบอยู่ที่เขาออกมา มันก็ต้องถึงเวลาแล้วครับพี่น้อง ถึงว่าสิมีแต่ก็เบาบางนะครับ สิบ่หลายปานใด เห็ดปวก นี่ครับ มันมีดอกเดียวพี่น้อง ดอกงามเลย ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ บนโลกมนุษย์มีเกิดก็ต้องมีดับครับผม มันก็ถึงเวลาของเขาแล้ว เจอกันอีกสองสามดอกพี่น้อง ตัวนี้สามดอกเลยครับ ตัวนี้ดอกขาใหญ่ดีเด้อพี่น้อง เอ้ย มันสิพ้อหมู่ใหญ่ๆ เนี่ยพี่น้อง เอ้ย นี่ครับ งาม เจอแล้วพี่น้อง เออ หม่องนี้ส่งหลายดอกเด้อครับนี่ หม่องนี้ส่งหลายดอกอยู่ โอ้ แล้วก็มีฝากคนอีกครับ สองดอก แสดงว่าเห็ดปวกออกนะครับ แต่ว่าเขาสิอยู่บ่อนใดแค่นั้นแหละ ต้องย่างหาเรื่อยๆ พี่น้อง ต้องย่างหาเบิ่งครับ ช่วงนี้ก็เป็นเดือนตุลาแล้วเด้อพี่น้อง จักหน่อยก็เข้าหน้าหนาวเด้อครับ ก็มาเก็บคนเดียวก็อาจสิบ่ได้ไวปานใดเด้อครับ ก็สิเก็บไปแบบเรื่อยๆ ครับผม เก็บไปตามที่เคยเก็บมานั่นแหละครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปด้วยครับ ว่าส่วนมากผมก็ ส่วนมากก็สิเป็นคนถือกล้องเนาะ ถ่ายคลิปซะส่วนมาก ก็บ่ค่อยได้ลงมือเก็บเองปานใดครับผม ก็ส่วนน้อยครับ สามดอก โอ้ย สิออกหมู่ใหญ่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกชุดนี้ก็น่าสิเป็นชุดสุดท้ายแล้วเด้อครับ เพราะว่าเขาสิเคยออกช่วงนี้แหละ ช่วงประเพณีโดนตาของเขมร งาม เห็ดปวกแถวเมืองกาญนะครับ ดอกใหญ่แถวเมืองกาญ แถวเมืองเพชรบุรี พี่น้อง สามดอกครับผม เห็ดอย่างนี้เห็ดขี้ตะโลยเด้อครับพี่น้อง เขาสิคล้ายๆ กับเห็ดระโงกนะครับ คล้ายๆ กันเลย เห็ดระโงกครับ ดอกบานจนล้ม นี่ก็ได้ทั้งเห็ดระโงก ทั้งเห็ดไข่ ทั้งเห็ดปวกด้วยครับ ก็แปลกนะครับ ย่างเราเบิ่งเห็ดปวกอะ บ่เห็นมีเลยพี่น้อง ออกส่ำที่เห็นนั่นแหละครับ ออกส่ำที่เก็บนั่นแหละ เพราะว่าแถวนี้ครับผม ที่ช่วงที่เห็ดปวกมันออก ผมมาเก็บอยู่แถวๆ นี้แหละ นำป่านี่แหละ ก็บ่เห็นมีเด้อครับ ย่างเบิ่งเรื่อยๆ เด้อครับผม ผมก็อยากเก็บเห็ดเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งทุกมื้อทุกมื้อเด้อครับ แต่ว่ามันก็บ่มีเห็ดเนาะพี่น้อง เพราะว่าเห็ดมันก็ถึงเวลาของเขา ถึงเวลาที่เขาต้องไป ว่าง่ายๆ ไป ถึงเวลาที่เขาต้องไปแล้วนะ เพราะว่าฝนก็ตกจริงอยู่พี่น้อง ฝนก็ตกจริงอยู่ แต่ว่าแบบว่า ขึ้นอยู่กับอากาศนะครับ ฝนตกแต่ว่าอากาศเย็นนี่ก็เห็ดเขาก็จะบ่ออกเด้อครับ มันต้องอากาศต้องได้นำเด้อครับพี่น้อง เมื่อว่าฝนตก อู้ นี่เห็ดระโงก เจอเห็ดระโงกพี่น้อง เอาไปมาย่างพ้อเห็ดระโงกครับผม สามดอก นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดระโงกครับผม สามดอก อู้ ดอกนึง เดี๋ยวเก็บเห็ดก่อนครับ ดอกบานเลยพี่น้อง นี่ ก็อยากเก็บให้พี่น้องเบิ่งตลอด 12 เดือนแหละพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดก็ได้ เห็ดมันก็บ่มีเนาะพี่น้อง ตัดเอาแต่ดอกครับ เห็ดเขาก็ต้องดับสูญไปตามกาลเวลาเขาแหละครับ ถึงเวลาดับเขาก็ต้องดับ ถึงเวลาเกิดเดี๋ยวเขาเกิดมาใหม่ครับ ที่ก็เก็บได้น้อย ที่ก็เก็บได้หลายเด้อครับ เก็บเห็ด มันเป็นของที่เกิดตามธรรมชาติพี่น้อง สิไปคาดหวังมันก็บ่ได้ ผมก็อยากเก็บให้มันเต็มตะกร้าครับ เก็บเห็ดก็ได้ มันก็บ่มีเนาะพี่น้อง มันก็มีส่ำนี้ บางคลิปก็ได้หลาย บางคลิปก็ได้น้อยเด้อครับ เห็ดไข่ดอกกำลังงามเลยพี่น้อง แต่ว่าแมงแทะครับผม แทะขอบเข้าไปเนี่ยล่ะ เห็ดไข่พี่น้อง ดอกใหญ่เลยครับ ล้มปางงางนี่ นี่ครับ ปกติมาโพนนี่นี่ บ่ค่อยเห็นเห็ดง่ายๆ นะครับ มาเลยมาเจอเห็ดเน่าเลยครับ มีจุ่มน้อยๆ อยู่จุ่มหนึ่งครับ น้อยแฮง ตัวนี้ดอกใหญ่แฮงเด้อครับ เป็นเชื้อครับผม ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกนี้ก็เน่าครับนี่ มาเจอแต่ตอนเน่า โพนนี้มานี่บ่ค่อยเห็นเห็ดเด้อครับ น้อยครั้งนักมาเลยสิเจอเห็ดแบบที่ได้เห็ดน่ะ พอมาเจอก็เป็นเห็ดเน่าซะแล้ว เห็ดขี้เถ้าครับ ดอกงามๆเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่สามดอกเรียงกันอยู่พี่น้อง งามๆเลย ปีนี้ก็บ่แน่นอนเลยครับผม น้ำอาจจะท่วมก็ได้ นี่ โอ้ เห็ดไข่เนาะ งามๆเลย กิ่งนี้ละ เสียดายสองดอกนะพี่น้อง มา ตอนนี้ก็เริ่มแบบเน่าน้อยๆครับ บ่ทันว่าแก่ครับ บ่ทันได้บานเลยครับ แต่ก็นี่สิ พ้อบ่อนละแบบนี้ของพี่น้อง งามๆเลยครับ สามดอก แนมมาหัวใจหักพาบเลย ว่าแต่เห็ดปวก ว่าแต่เห็ดไข่พี่น้องเอ้ย โอ้ เห็ดเบื่อครับผม ดอกบักอย่างงามเลยพี่น้อง ตัวนี้กินบ่ได้เด้อครับ แนมมาวันหนึ่งดีใจเว้ยว่าแต่เห็ดกินได้พี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองพี่น้อง แนมเห็นตะไคร้เลยครับ โอ้ย ดอกเดียวพี่น้องเลย แกงนี่ก็ถือว่าได้อยู่เด้อครับ เห็ดปวก เห็ดไข่ เห็ดระโงกครับผม ถึงว่าสิได้บ่หลายแต่ก็พอได้แกงแล้วครับมื้อนี้ จุ่มเห็ดไข่เลยครับ เห็ดขี้เถ้าครับผม นี่เห็ดมื้อนี้เด้อพี่น้อง ก็ได้อยู่ครับ ได้พอได้ป่นได้แกงอยู่ครับ เห็ดไข่ก็ดอกงามอยู่เด้อครับ เห็ดปวกน้อยหนึ่ง เห็ดปวกนี่ย่างหาว่าแต่สิมีบ่มีเด้อพี่น้อง มีแค่นี้เองครับ แล้วก็ได้เห็ดระโงกบานๆแน่ ก็ได้แกงรวมๆกันเด้อครับมื้อนี้ เดี๋ยวเข้าบ้านเด้อครับผม สู้ได้แค่นี้แหละพี่น้อง ถือว่าก็ได้อยู่ดอกครับนี่ ย่างหาจนว่าครับ แต่ว่าก็ได้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง เบิ่งแถวนี้เด้อครับ น้ำไฮ่นาครับ เขาบ่ได้เฮ็ดนาครับ พี่น้องแนมไปทางพู้นสิเห็นเป็นเขาเด้อครับพู้น เดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่งก่อน พู้นครับ เขาเป็นเขาของผมเด้อครับ พู้น มาหว่านไว้ นาก็อยู่ติดๆ ป่าเด้อครับ ก็เฮ็ดข้าวก็ประมาณจัก 2-3 ไร่แหละครับ ส่วนมากก็สิเป็นป่าอ้อยเด้อครับ ข้าวก็งามอยู่ ปกติก็บ่งามครับ ว่าปีนี้มีน้ำเด้อครับ ก็เลยเบิ่งงามๆ แหน่ ก็สิมีหญ้า หญ้าบ่มีดอก สิมีต้นไม้ครับ บ่ได้มาดึงออกเด้อพี่น้อง ข้าวก็งามอยู่ เป็นข้าว กข เด้อครับ กข 15 เป็นป่าครับผม นาอยู่ติดป่า พี่น้อง ข้าวหว่างหนึ่งเนี่ยก็สิได้อยู่ดอกพี่น้อง หว่างบ่กี่ปุ๋ยนะครับ ก็สิพอได้กินอยู่ <laughs> พอได้กินหม่อมปีอยู่เด้อครับ เดี๋ยวเข้าบ้านเด้อพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อครับผม เห็ดกะเบาบางเด้อครับ เบาบางลงแล้ว ผมก็สิพยายามเด้อ พยายามสิมาหาเข้าป่าทุกมื้อทุกมื้อ เพื่อพอได้คลิปลงให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อครับ ถ้าบ่มีอีหลีก็ไปสไตล์ใหม่เด้อพี่น้อง หาอยู่หากินครับผม เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปตามที่เคยเฮ็ดมานั่นแหละครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องรับชมคลิปนี้เด้อครับผม แต่ว่า FC ก็ส่วนมากก็มีแต่สายเห็ดเนาะ ส่วนมากก็สิชอบเบิ่งแต่เห็ดกันนะ เดี๋ยวก็คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม